ได้มาร่วมกิจกรรมนิเทศงานอสมด้วยนะครับ ท่าน อาจารย์ท่านอาจารย์พนมชัยโย ท่านนพคุณเอี่ยมธรรมนะครับ ทั้งสองท่าน วันนี้ผู้เฒ่าอีกผู้หนึ่งไปใส่ระบาด มาครบถ้วนในทุกเครือข่ายที่มาร่วมกิจกรรมกันที่น้องเดียได้แนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุลิเวชเอง โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเอง สสจเอง แม้แต่ของสาเกต เห็นชัด ใช้บริการตลอดนะครับ ท่านเป็นวิทยากรในเรื่องของ ซี พี อาร์ จริงๆนะครับ ของสาเกตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นงานของศูนย์แพทย์เอง ก็ใช้บริการท่านตลอดตัวเลยทีเดียวนะครับ จะได้รองกันทุกคนนะครับว่า ซี พี อาร์ เนี่ยมีความจำเป็นมีความสำคัญ แล้วมันเป็นเหมือนผมเคยเล่าให้ฟังว่า ซี พี อาร์ เนี่ยมันเหมือนติดตัวนะครับ เหมือนว่ายน้ำเป็น เหมือนปั่นจักรยานเป็น การ ซี พี อาร์ แล้ว ซี พี อาร์ สำคัญ สำคัญมากๆ สำคัญมากๆในเรื่องของชีวิตคนทั้งนั้นนะครับ คือถ้าเกิดเหตุ ถ้าไม่ ซี พี อาร์ เอาไง ตายเราเจ้าตายเลย แต่ถ้า ซี พี อาร์ ผิดก็ตายคือเรานะครับว่าวันนี้ ซี พี อาร์ ของเราเนี่ยจะต้องทำให้เป็น ทำให้ได้ ทำให้คุ้นเคย ทำให้เป็น ในการอบรมในวันนี้นะครับ แล้วก็การอบรมของผู้เชี่ยวชาญมาอบรมโดยตรงนะครับ แล้วกันทั้งหมดนี่แหละนะครับ ของเรา สองร้อยสี่สิบสี่ ท่าน สองร้อยสี่สิบสี่ คน ก็รวมกันสอนเรียน เรียนสามารถฉายภาพที่หอโหวตของท่านนายกที่ใส่แจ็คเก็ตสีดำเนี่ยได้ตรงนี้โอ้จอนี่สันเด้
ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงข้างบนนะคะน้องเอฟค่ะน้องเอฟ
พออะไร หอโหวตนะฮะจะเป็นภาพเลยได้ดูว่าจอของเราแค่ไหนอยากโซ่ อย่างที่ท่านนายกได้นำเสนอมาตลอดเวลาเพราะว่าคราวนี้เราจริงๆว่าเราสามารถทำได้ขนาดนี้ แล้วตอนนี้เนี่ยท่านนายกได้ ได้อนุมัติแล้วแหละว่าให้ทำอีกสองห้องข้างบนสองห้องประชุมข้างบน ก็เป็นจอ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่เต็มห้องพื้นที่เหมือนกันสองห้องประชุมข้างบนนะครับ ก็แปลว่าเราจะมีจอแบบเนี้ยเรามีจอแบบเนี้ยขึ้นทุกห้องประชุม ห้องห้องอบรม ห้องอบรมในเรื่องสุขภาพ ต้องใช้ คำนี้แล้วกัน ห้องอบรมในเรื่องสุขภาพของเราทั้งทั้งสามห้องเลยนะครับสำหรับจอตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ท่านนายกได้ขึ้นมาพูดคุยด้วยนะครับ ท่านนายกกำลังกำลังจะแรงบันดาลใจ กำลังหาแรงบันดาลให้ทางวิทยากรแนะนำเนาะอีกท่านหนึ่งเดี๋ยวให้ทางวิทยากรแนะนำได้มาร่วมกิจกรรมด้วยในวันนี้ก็ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในกิจกรรมหลายๆเรื่องไม่ว่ากิจกรรมตอนกลางวันที่เราในการอบรมนิเทศงาน กิจกรรมตอนเย็นหลายๆชุมชนก็คงจะต้องมีกิจกรรมร่วมกันในหลายเรื่องนะครับ ในวันนี้ก็ก็ฝากกันไว้นะครับว่ากิจกรรมหลายๆส่วนอสมชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของเทศบาลอยู่แล้ว เป็นส่วนผมขอเกริ่นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะดรวัฒนพงศ์สุสวัสดิ์ อยากให้ทุกท่านนะคะรับชมพร้อมๆกันค่ะว่าแรงบันดาลใจนะคะกว่า
จำได้ตั้งแต่สมัยเด็กเลยไปเรียนหนังสือกรุงเทพเพื่อนถามว่าจะไปเที่ยวบ้านเองนะ
กรุงเทพทวีเวชนะก็ที่มาร่วมในวันนี้ด้วยนะแล้วก็ทางส่วนของท่านรองนายกท่านสมาชิกสภาจังหวัดท่านธีรพงศ์สุดีมากนะแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลของเราทั้งสองท่าน เสียสละเวลาแล้วก็ให้ความสำคัญกับการที่ได้มา เพิ่มพูนความรู้ทักษะในการดูแลเรื่องสาธารณสุขปูนฐานเรื่องการดูแลพี่น้องประชาชนของพวกเราในเขตเมือง ซึ่งเราก็ทำได้ดีมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมาก เรามีทั้งใจมีทั้งร่างกายมีทั้ง จิตใจที่อยากจะเอื้ออาทรช่วยเหลือพวกเราพี่น้องคนบ้านเดียวกันนะให้มีสุข นะทางด้านวิชาการต่างๆหัวใจของพวกเราคืออสมนอกจากจะมีใจเต็มร้อยแล้วก็จะต้องมีความรู้ที่ถูกต้อง ความรู้ที่ถูกต้องเกิดจากอะไรเกิดจากการได้มาอบรมได้มาฟังได้มาเห็นได้มาสัมผัสได้ลองทำเราก็เกิดความมั่นใจในตัวเองเกิดความชำนาญสามารถไปแนะนำญาติพี่น้องสามารถแนะนำพี่น้องพวกเราได้ในชุมชนของท่านได้นะอันนี้ แอล อี ดี ด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดสด สามารถที่เชื่อมโยงระบบ เครือข่ายให้วิทยากรในระดับประเทศหรือใครที่มีชื่อเสียงอยากจะให้ความรู้อะไรเราก็สามารถนัดจัดตารางได้เลย ท่านไม่ต้องเดินทางมาที่ร้อยเอ็ดไม่ต้องเดินทางมาที่นี่ท่านบรรยายที่กรุงเทพเลย จะอยู่ที่ไหนก็ได้ที่เป็นวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถที่เราอยากจะเชิญมาให้ความรู้กับพวกเรา สามารถนั่งชมได้เลย ชัดหรือเปล่าครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ จะเป็นสิ่งที่พวกเรามีความภาคภูมิใจ แล้วก็อยากให้อาคารสถานที่ซึ่งเป็นศูนย์บริการสาธารณสุขของผู้สูงอายุเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุด้วย นะกิจกรรม เวทีนี้ต้องการที่ให้กลุ่มผู้สูงอายุได้มีสถานที่ได้มีที่มาพบปะสังสรรค์ได้เป็นดูแลสุขภาพร่างกายของท่านด้วยนะให้ทดลองดูจอว่ามันชัดหรือเปล่า ก็เลยเอาคลิปวิดีโอแรงบันดาลใจที่สร้างหอโหวดขึ้นมา อันนี้อยู่ใน YouTube แล้วก็มีหลายคลิปแล้วที่เผยแพร่ไป อันนี้เป็น YouTube ใหม่ๆเลยตั้งแต่อันแรกที่หลังจากที่เราก่อสร้างนะแล้วเสร็จนะก็ยังไม่ได้เปิดดำเนินการเลย ก็เรียนประชาสัมพันธ์ไปก่อนจะเห็นว่าเศรษฐกิจการค้าโรงแรม กิจการร้านค้าร้านอาหารห่วงโซ่เกี่ยวกับบุคคลที่เข้ามาเศรษฐกิจก็ดีขึ้นแน่นอนเพราะคนมาต้องมาอยู่มากินถูกไหมมาใช้มาจับจ่ายในบ้านเรา เพราะกิจการต่างๆก็จะเป็นรายได้ให้พี่น้องประชาชน อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งตั้งหวังแล้วมุ่งหวังว่าร้อยเอ็ดทำยังไงที่มันจะดีขึ้นเจริญกันมาโดยตลอดใช่ไหม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราคาดหวังไปสู่ความสำเร็จนั้นให้จงได้นะครับ วันนี้อยากจะบอกว่าหอโหวตเนี่ย มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยแล้วมันไปไกลถึงนานาชาติแล้ว เมื่อก่อนนี้ก็จะมีกลุ่มคณะ คนอเมริกาครอบครัวอเมริกาประมาณยี่สิบคน อยากมาเที่ยวประเทศไทยแล้วอยากมาดูหอโหวตดูดิ แล้วไม่รู้จะมายังไงก็มาแล้วไปเที่ยวหอโหวตเป็นครอบครัวเขาอะ แต่มีเป้าหมายชัดเลยอยากมาดูแล้วเขาก็สนุกสนานเราก็มีเจ้าหน้าที่เก็บข้อมูลไว้ พี่น้องทางลาวก็อยากเข้ามาเยือนเรามากขึ้น ยูทูบเบอร์ที่เป็นคนลาวก็มาทำคลิปเสนอเผยแพร่ไปทั่วเลย นะ แล้วเวียดนามก็เข้ามาแล้ว เวียดนามก็เข้ามาเหลือกัมพูชากัมพูชายังมานิดหน่อยอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นสากลมากขึ้นร้อยเอ็ดมาเป็นที่เรียนรู้มาดูเกษตรเรื่องทุ่งกุลาร้องไห้ เรื่องทางการการเกษตรว่าจะมีแล้วที่สำคัญคือปลายปีนี้นะปลายปีนี้เลย โลก รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปี ระดับโลกนะครับ สมาพันธ์วอลเลย์บอล หาดชายหาดเนี่ย ได้คัดเลือกให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ แล้วสมาคมก็เลือกจังหวัดร้อยเอ็ด จะจัดสนามแข่งขันที่หน้าลานหอโหวตเลย มีกี่คนครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาสิบคนแสดงว่ามีอสมสิบคนนะ อ๋อโอเคไม่ได้มาก็ดีบ้างติดภารกิจบาลเมืองร้อยเอ็ดแต่ในช่วงนั้นเป็นระดับเอเชีย แต่ปลายปีนี้หน้าลานหอโหวตเป็นระดับโลก ห้าทวีป อันนี้เป็นโอกาสที่มาถึงสิ่งสำคัญของพวกเราคือคนร้อยเอ็ดเจ้าบ้าน เจ้าบ้านที่พวกเราต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์แนะนำต้อนรับผู้มาเยือนเราอย่างมิตรไมตรีหนึ่งเลยครับอันดับแรก ความปลอดภัย ถ้านักท่องเที่ยวรู้ว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัยนี่ งามบันไดก็บ่อยากไป จ้างให้ไปก็บ่ไป เพราะว่าห้าเทียไปแล้วบ่ได้กลับบ้าน ถูกไหมอันนี้หัวใจของการท่องเที่ยวเลย คุณจะมีของดีของประหลาดของอัศจรรย์ของอะไรที่มันอยากจะให้คนไปเที่ยวไปดูไปเยือนเนี่ย ถ้ามันมีข่าวหรือมันมีความรู้สึกว่าพื้นที่นั้นตรงนั้นมันไม่ปลอดภัยเนี่ย มันสิไปว่าคนเห็นบ่ตัดปัญหาเลยตัดตั้งแต่เขาก็บ่ไปเห็นไหม พอความปลอดภัยเราได้ สิ่งที่สองที่ตามมาคือ เขามาท่องเที่ยวแล้วเนี่ย เขาได้รับการต้อนรับอย่างดี ผู้คนในประเทศนั้นในเมืองนั้นมีอัธยาศัยไมตรีที่ดี ไม่ปล้นไม่จี้ไม่โกหกไม่ เอาราคาแพงพูดง่ายๆเอาเปรียบเขา นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่พอไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็จะมีความรู้สึกว่า ทำไมต้องเอาเปรียบนักท่องเที่ยว คนในเมืองนั้นคิดราคาสิบบาทแต่พอนักต่างชาติไปเที่ยวคิดห้าสิบบาท เขาก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมอ่ะ เห็นไหม นอกจากปลอดภัยแล้วเขาต้องการได้รับการต้อนรับที่เป็นธรรม ได้รับการต้อนรับที่ดีถูกไหมเราเป็นเจ้าบ้าน หอโหวตเราเนี่ยต่างชาติมาก็ราคาห้าสิบบาท คนไทยก็ห้าสิบบาท เห็นไหม เหมือนกัน เราไม่เอาเปรียบนักนักท่องเที่ยว เราคิดราคานี้ เพราะเราราคานี้เราคิดว่ามันพอที่จะดูแลอาคารหอโหวตเราได้ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราคือพี่น้องประชาชนจะมีรายได้จากการค้าการขายเศรษฐกิจที่พักอาหารโรงแรมร้านกาแฟของที่ระลึกไอ้นี่เข้ามาก็ต้องจับจ่าย พี่น้องประชาชนก็มีรายได้ บ้านเมืองเราก็มีภาษีเทศบาลก็มีรายได้จากการท่องเที่ยวเหล่านี้ก็มาพัฒนาบ้านเมืองเราต่อเห็นปะมันก็เป็นห่วงโซ่ลูกโซ่ และซิปไลน์หอโหวตเราเนี่ยก็ได้รับงบสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด ชีวิตคนขึ้นไปโหน ถ้าสร้างเสร็จคาดการวางแผนว่าปลายปีนี้อยากจะให้เสร็จทันต้อนรับฝรั่งห้าทวีปมาจากทั่วโลก พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดจะให้นักกีฬาต่างชาติโรยธงชาติจากหอโหวตลงไปบึงพลาชัยเลย จะถ่ายทอดไปทั่วโลกเลยพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่ ถามว่าใครจะโรยก่อน นี่ ผมคนแรกเลยผมจะโรยก่อนเลย
วันนี้เป็นวันที่ โชคดีมากของพี่น้องอสมอำเภอเมืองร้อยเอ็ดของเราโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนะครับท่านนายก เทศมนตรีมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมมากในเรื่องของงานสุขภาพนะครับ เข้ามาครั้งแรกเนี่ยตื่นเต้นมากอลังการมากท่านนายกห้องห้องประชุมห้องนี้นะครับครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าอสมเนี่ยอสมเนี่ยถือว่าเป็นเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาระบบสุขภาพของประเทศ นะครับเราเริ่มมีอสมมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับณตอนนี้เนี่ยเกือบ สี่สิบ กว่าปีแล้วที่มีอสม นะครับเนาะแล้วก็ถือว่างานสาธารณสุขมูลฐานเนี่ยโดยการนำของอสมเนี่ยเป็นเป็นเป็นยุทธเอ่อเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในการพัฒนาระบบสุขภาพของประเทศ ก็ ระบบการรายงานของทุกท่านนั้นก็จะรายงานทุกทุกเดือนนะครับโดยนะให้เลือกรายงานอยู่สอง สองวิธีการ วิธีการแรกก็คือรายงานผ่านทางโทรศัพท์เขาเรียกว่า แอปอะไรนะครับ Smart อสมนะครับ หากท่านใดนะที่ไม่มีความพร้อมที่จะใช้แอปตรงนั้นนะครับ ก็รายงานทางกระดาษก็ได้ นะนะครับ ทีนี้อำเภอเมืองร้อยเอ็ดของเราเนี่ยมีอสมทั้งหมด สามพันหกร้อยเก้า คน ท่านนายกเนี่ยเยอะที่สุดเลย แต่ว่าอสมมี สองร้อยสี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ ทีมเจ้าหน้าที่เนาะ สองร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เพราะนั้นถ้าเอาครัวเรือนตั้งเอาอสมไปหารเนี่ยจำนวนรับผิดชอบจะมากที่สุดเลยนะครับ วันนั้นวันที่อสมเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดไปนำเสนอ นะไปประกวดผลงานกันนะครับ ก็ทีม กรรมการที่ วิพากษ์ในระดับ จังหวัดระดับทางที่ทางกระทรวงสาธารณสุขมอบให้อสมก็พัฒนาขึ้นตามลำดับครับนะนอกจากในเรื่องของสิทธิการรักษาพยาบาล นะ สิทธิการใช้ห้องพิเศษ เวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ก็จะมีเรื่องอื่นๆเข้ามาด้วยนะเช่นนะครับหนึ่งให้สิทธิลูกอสมไปเรียน ไปเรียนต่อ นะไปเรียนต่อถ้าอยากเรียนพยาบาล อยากเรียนสาธารณสุขนะหรืออยากเรียนเจ้าพนักงานทันตะเจ้าพนักงานเภสัชพวกนี้นะครับ มีโควต้าให้ หรือแม้กระทั่งอสมที่อยากจะเรียนต่อในสายงานพวกนี้ นะครับ อยากเรียนต่อเป็นสาธารณสุขเนี่ยนะครับ ถ้าท่านอายุไม่เกิน สี่สิบ ปี จบชั้นม หก สายวิทย์คณิต นะครับ ก็จะมีโควต้าให้เรียนด้วย